You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับ บอมครับ สวัสดีครับ ท่านนักลงทุนครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเราเริ่มเห็นหน้าหุ้นนะครับมันก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับในฝั่งของตัว Lockdown play นะครับก็เริ่มกลับมาน่าสนใจนะครับหุ้นส่งออกก็เริ่มกลับมาวิ่งนะครับเมื่อวานวันเมื่อวานนี้ก็เห็นได้เลยว่าหุ้นส่งออกหลายตัวก็คือวิ่งแบบอาเซียน เค ซี อี ฮาน่า เดลต้าทุกอย่างวิ่งหมดส่งออกรถยนต์ก็วิ่งกันหมดเลยนะครับวันนี้เราก็เลยจะดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่คิดว่าใน earning ไตรมาสสองเนี่ยน่าจะยังเติบโตแบบโดดเด่นนะวันนี้เลยชวนพี่โจเข้ามาคุยกันเรื่อง earning ไตรมาสสองแล้วก็ potential upside สำหรับ JWD ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเชิญเลยครับ
ครับ ก็จริงๆต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ทุกอย่างยังเป็นใจสำหรับในส่วนของ JWD อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูเนี่ยธุรกิจโลจิสติกเนี่ยในภาพรวมก็ยังมีการเติบโตที่ดีก็ทุกคนยอมรับหมดนะครับในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก แล้วก็ อีคอมเมิร์ซ นะครับที่ก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ คราวนี้เองเนี่ย JWD ก็ต้องยอมรับว่ามีการกระจายตัวในของธุรกิจของเขาเนี่ยในหลายส่วน ของโลจิสติกนะครับ เพราะเนี่ย เขาได้ประโยชน์เต็มๆใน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 ส่วนที่เขามี coverage ที่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่านอกเหนือจากในแต่ละ business แล้วเนี่ยปกติมันจะมี refer กันด้วย มันจะมี synergy ที่มันเกิดขึ้นระหว่างธุรกิจด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วี เอ็น เอส ที่เขาเข้าไปเพิ่งไปซื้อมาเมื่อ ไตรมาสหนึ่งปลายๆเนี่ยนอกจากจะได้กำไรจาก วี เอ็น เอส ที่ที่คอนโซลเข้ามาตั้งแต่ คิว สอง แล้วเนี่ยมันยังมีในเรื่อง synergy ที่อาจจะมีการใช้ วี เอ็น เอส นะครับในการที่จะไปหาลูกค้าส่วนของ JWD เพิ่ม ซึ่งก็เราก็เริ่มเห็นการ refer แล้วก็การส่งลูกค้าเพิ่มได้แล้วนะครับ เพราะเนี่ยในมุมของตัวบริษัทเองเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ใน position ที่ดีนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนตัวเลขการส่งออก และก็นำเข้าในเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับว่าบอมก็คุยกับท่านนักลงทุนฟังไปแล้วแหละว่าไอ้ตัวส่งออกเนี่ยก็เติบโต สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็นำเข้าเนี่ยก็เติบโต หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year คือ JWD ไม่ใช่ได้ประโยชน์เฉพาะตัวส่งออกอย่างเดียวเหมือนบางบริษัท แต่ว่านำเข้าเขาก็ได้รับผลประโยชน์ด้วย เพราะว่าเขาจะมีท่ารถส่งออก ก็จะมี warehouse สำหรับขนของที่เข้ามานะครับ มีลานสินค้าอันตรายในการพัก เพราะฉะนั้นเวลามันมี trade volume ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็จะได้ทั้งสองขานะครับ มันเองเนี่ยในมุมของตัวตัวสถานการณ์
อืม
ใน คิว สอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเป็นเป็นเป็นแอ่งนะครับ ปกติถ้าเป็นฤดูปกติเนี่ยมันจะเป็น low season เล็กๆของตัวเขาเนี่ยปีนี้ก็ก็อาจจะเป็นปีที่ดีกว่าปกติ
อืม
รวมถึงอีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจส่งออกรถยนต์ก็คือเขามีลานจอดรถสินค้า ลานจอดรถเพื่อส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไอตัวการส่งออกรถยนต์ในเดือนพฤษภาเนี่ยที่อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน คัน โต หกร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ month on month เนี่ย แล้วก็ดูตัวเลขห้าเดือนเนี่ยก็เติบโต สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ทำให้ ปริมาณรถที่มาจอดในลานของ JWD เนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะครับก็ปีที่แล้วเนี่ย suffer จากโควิดที่รถมาจอดน้อยธุรกิจนี้เหมือนกับจะขาดทุนแต่ว่าปีนี้กลับมาที่เดิมแล้วกลับมาในระดับที่ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างเนี่ยมัน point out ว่างบ คิว สอง มันจะดีขึ้นรวมถึงห้องเย็นอีกเขาก็เพิ่งสร้างห้องเย็นแห่งที่เก้าแล้วเสร็จนะครับ เอ่อ โอ อาร์ ตอนแรกปกติมันจะค่อยๆ ramp up แต่ด้วยการที่มีโควิดเนี่ยมันมีล็อกดาวน์มันทำให้ปริมาณ demand ในการที่จะต้องการเอาของมาฝากในห้องเย็นเนี่ยก็เพิ่มตัวเพิ่มขึ้นสูงด้วยนะครับเพราะเนี่ย ไอตัวการ ramp up เนี่ยมันเร็วกว่าปกติตอนนี้เราเชื่อว่าน่าจะ โอ อาร์ อยู่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะครับก็ ทุกอย่างเนี่ยก็เลยทำให้ในงบ คิว สอง เนี่ยจากปกติน่าจะเป็นแอ่งเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นจาก quarter หนึ่งที่ก็ทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเทรนด์กำไรราย quarter ของ JWD จากจุดต่ำสุดในไตรมาสที่สองในปีที่แล้วที่ สี่สิบแปด ล้าน คิว สาม เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสอง คิว สี่ เจ็ดสิบห้า นะครับ คิว หนึ่ง เนี่ยประมาณสัก เก้าสิบเจ็ด อันนี้เป็น core นะครับ คิว สอง เราคิดว่าน่าจะน่าจะเห็นตัวเลขสามหลักได้แล้วนะครับ มีทั้ง Console วี เอ็น เอส เข้ามามีกำไรพิเศษเข้ามาในแล้วถ้าเกิดดู bottom line ก็จะเพิ่มจากการขายตัว warehouse ที่นวนครด้วยนะครับ คิว สาม คิว สี่ ก็จะเพิ่มเติมขึ้นไป คิว สี่ ก็จะมีในเรื่องของตัว เอ่อ เอ็ม เอ็ม พี โรงห้องเย็นที่มันจะเติมเข้ามาอีกนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราเห็น แต่ว่าเขายังมีสิ่งที่เรายังไม่ได้ take into account แล้วก็ยังไม่เห็นแต่ว่ามีอยู่ในแผนซึ่งในการแถลงแผนห้าปีเนี่ยบริษัทก็ให้ข้อมูลว่าบริษัทมีแผนที่จะลงทุนประมาณสัก พัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านในปีนี้ซึ่งโซฟาก็ใช้ไปประมาณสัก สองถึงสามร้อย เท่านั้นเองเพราะหมายความว่ายังมีดีลที่อยู่ on process ที่บริษัทกำลัง observe แล้วก็ในการที่ explore opportunity ในการที่จะเข้าไปซื้อกิจการหรือว่าร่วมมือกันเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะนำมาซึ่งกำไรส่วนเพิ่มก็ยังพอเป็นไปได้อยู่นะครับซึ่งซึ่งอีกอันนึงที่เราเห็นได้ชัดซึ่งจริงๆมันน่าจะมีการแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้ก็คือความร่วมมือกับทาง Origin ในการที่จะพัฒนาตัวธุรกิจ คลังสินค้านะครับเผอิญว่ามีโควิดก็ทางรัฐบาลมาประกาศช่วงเช้าวันเขาเรียกอะไรเช้าวันอาทิตย์หรือว่ากลางคืนวันเสาร์เขาก็เลยปรับตัวกันว่าโอเคไม่อยากจะ take risk ในการที่จะแถลงข่าวนะครับแต่ว่าการดำเนินการของธุรกิจเนี่ยก็ยังดำเนินต่อไปออกแบบตอกเสาเข็มก็ทำ parallel ไปนั้นเดี๋ยวก็คงจะมีการให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำมาซึ่งให้เราเห็นภาพว่าเอ่อ performance ของเขาเนี่ยยังยังยังเป็นในทิศทางขาขึ้นรวมถึงอาจจะมี เซอร์ไพรส์ในมุมของตัว new business หรือว่า new เอ่อ company ที่เป็นที่เป็น subsidiary เข้ามาอันนี้คือเป็นแค่ปีนี้นะครับมันยังมีแผนปีหน้าปีถัดไปในการ
อืม
listed ตัวธุรกิจ transport นะครับแล้วก็มี acquire อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับปอมครับ
ครับ ครับแล้วพี่โจคิดว่าอย่างเงี้ยงบไตรมาสที่บอกว่าเดิมไตรมาสสองจะเป็นแอ่งพี่โจเลยบอกว่าสองอ่ะไม่น่าเป็นแอ่งแล้วเผลอๆสองอาจจะโตด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกครับ คิว สอง ก็น่าจะ
แล้วถ้า Q on Q มันจะโตไปเรื่อยๆ
โตทั้ง year on year และ Q on Q
โอ้แล้วมันโตไปถึงไตรมาสสี่เลยไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ภาพภาพยังเป็นแบบนั้นอยู่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย High Season ของในหลายๆธุรกิจของตัวบริษัทนี้เนี่ยจะอยู่ในไตรมาสที่สี่ นะครับจริงๆสามก็ดีแล้วแหละมันก็จะมีผลิตเพื่อส่งออกใช่ไหมแล้วก็ผลิตเพื่อเพื่อคริสต์มาสอะไรต่างๆแต่ว่าของเขาเนี่ยมันจะมีในในในเอ่อเขาเรียกอะไรส่วนประกอบอื่นอีกเช่นธุรกิจอาหารนะครับในไตรมาสที่สี่จะเป็นพีคเอ่อกำไรอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่ามันก็จะเป็นตัวตัวที่ที่ที่ช่วยเล็กน้อยแล้วก็มันยังมีในเรื่องของโรงงานที่เขา
อืม ครับ
plan ทำ เจ วี กับ บริษัทนอกตลาดที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจอาหารนะครับ
อืม
ห้องเย็นตรงนั้นจะแล้วเสร็จก็คือมันจะมีตัวเติมเข้ามานอกจาก Organic Growth ในปีปกติด้วยครับ
โอเคครับเออพี่โจผมผมเพิ่งเปิดรูปนี้ขึ้นมาแล้วผมเห็นอันนี้คือรูปจริงใช่ไหมครับที่บริษัทเขาใช้เหรอครับพี่
ใช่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 ก็คือเป็นธุรกิจของเขาคือรถขนรถ
อ๋อ
ถูกไหมฮะเราเห็นรถ
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยนี่คือนี่คือรถนี่คือนี่ผมดูรถแบบพอดีดูคร่าวๆภาพมันไม่ชัดนะนี่มันคือรถซูเปอร์คาร์หมดเลยนะพี่
ครับ รถคุณเลยใช่ไหม
Aventador ไนน์วันวัน McLaren
ใช่จริงๆจริงๆของพวกนี้เนี่ยเอ่อถ้าถ้าเราไม่รู้เนี่ยมันอาจจะเป็นรถนำเข้ามาทั้งคันถูกไหมครับเอ่อนอกเหนือจากที่เขาทำตรงนี้ก็คือเขาเอามาจอดในลานพักสินค้าอันตรายของเขา
Corvette แอล จี หกหนึ่งศูนย์ อืม
จริงๆรถยนต์ก็เป็นสินถือเป็นสินค้าอันตรายนะก็พี่ก็เพิ่งรู้ตอนที่ที่ได้ได้ได้เอ่อทำข้อมูลของบริษัทนี้เพราะว่ามันมีน้ำมันมันมีแบตเตอรี่อะไรที่อยู่ในเกณฑ์เวลาเอาเข้ามาเนี่ยต้องมาจอดในพื้นที่ของ
อืม อืม
JWD เพราะฉะนั้นนอกจากรายได้ค่าจอดแล้วเนี่ยเขายังมีรายได้ค่าขนด้วย เพราะเขามีธุรกิจรถในการที่จะขนรถเหล่านี้ไปตามที่ที่ลูกค้าต้องการนะครับก็ขนทั่วประเทศฮะมี
อืม โอเค
cross border มีอะไรด้วยนะครับก็ก็คือเขามีค่อนข้างครบอะครับ
อ่ะได้เลยครับแล้วก็พี่โจทำ target price ไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
ก็ณขณะนี้เนี่ยจากสิ่งที่เราเห็นนะครับเราเราเรารวมเฉพาะสิ่งที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ทำ target price อยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบ ครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้เราเลือกเลือกเป็นตัว top pick ตัวแรกของเราวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนครับสวัสดีครับ
โอเคครับก็อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะก็แชร์กับนักลงทุนดูก่อนแล้วกันนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็มีที่ผมเกริ่นไปตอนต้นรายการนะครับว่า หน้าหุ้นเนี่ยนะครับมันเริ่มมีการปรับกลับมาเล่นนะครับคล้ายๆกับลักษณะของการเกิด first wave หรือว่า second wave ทั้งในต่างทั้งในการเกิดในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับโดยหุ้นเนี่ยที่เรามีการคัดขึ้นมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือจะดูจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันก็จะเป็นหุ้นที่ ได้รับอานิสงส์ sentiment เชิงบวกนะครับสำหรับธีม Lockdown Play นะครับซึ่งก็หลักๆเลยเราก็จะเห็นเป็นในเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับ agriculture นะครับอาจจะเป็นศรีตรังอาจจะเป็นเนอร์นะครับหรืออิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างสามตัวบนนะครับ เค ซี HANA Delta นะครับแล้วก็จะมี เกมนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีเลย Asia Soft นะครับหลังจากที่วันก่อนหน้า วาย ที จี ปรับตัวขึ้นมาก่อนหน้านั้นนะครับ Gadget อย่าง คอม เซเว่น แล้วก็ Synnex ขนส่งในประเทศไทยอย่าง Kerry นะครับแล้วก็ตัว Packaging นะครับอย่างตัว เอส ซี จี พี เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาแบบโดดเด่นเลยนะครับวันนี้เราก็เลยมาดูอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นจริงเบอร์รองนิดนึงแต่จริงๆก็ไม่ได้รองนะแต่จริงๆแล้วจริงก็รองของเขาแหละนะฮะแต่ว่าอย่าไปเรียกว่าเขาเป็นรองแล้วกันอ่ะก็คือ ยู ที พี นะครับซึ่งเราดูจากตรงนี้นะครับมี upside พอสมควรด้วยนะครับแล้วก็ตัว พี อี เนี่ยยังเทรดอยู่แบบประมาณ สิบสาม ถึง สิบ สิบสอง ถึง สิบสาม เท่านะครับเมื่อเทียบกับ เอส ซี จี พี ที่เทรดอยู่แบบประมาณสัก ยี่สิบห้า เท่านะครับของตัว พี อี นะครับวันนี้เราก็เลยแนะนำว่าเป็นตัว ยู ที พี น่าจะกลับมาได้รับความน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเลยเชิญคุณทันเข้ามานะครับเดี๋ยวฝากคุณทันอัปเดตนิดนึงครับ
ครับ ก็คือตัวนี้ภาพระยะยาวยังเหมือนเดิมนะครับ คือเราค่อนข้างชอบเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีการขยายกำลังการผลิตประมาณช่วงปลายปีนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ volume ของปีหน้าเนี่ยมันโต นะครับ ซึ่งคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ยอดขายมันค่อนข้างจะดีมากนะครับทำให้เขาผลิต ที่เต็ม capacity แล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยคือเขามีลูกค้าที่เป็น เอ่อเรียกว่าไงดีเป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มบริษัทเดียวกัน นะครับก็เป็นส่วนใหญ่แล้วนอกนั้นก็เป็นลูกค้า corporate ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งออเดอร์จากลูกค้าเนี่ยคือมันค่อนข้างจะเห็นชัดอยู่แล้ว เพราะส่วนใหญ่มันเอ่อจะสั่งของเนี่ยเขาก็ต้องสั่งล่วงหน้านะครับ ซึ่งพอ ยู ที พี เห็นออเดอร์ที่มันเข้ามาเยอะๆเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะขยายกำลังการผลิต นะครับ ซึ่งอ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ volume นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของตัว Margin เนี่ยเราคิดว่าคือ Margin ของช่วง quarter หนึ่งเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามันขึ้นมาค่อนข้างดี นะครับทำให้กำไรเนี่ยออกมา อ่าดีขึ้น Q on Q แบบเยอะมากๆ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใน quarter สองเนี่ยก็น่าจะต่อเนื่องไป เพราะว่าตัวราคากระดาษเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นว่ามันลงนะครับ ขึ้นนิดๆด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าตัวต้นทุนก็ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Margin เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะยืนอยู่ในระดับที่เราเห็นใน quarter หนึ่งได้ นะครับ อ่าแต่ว่ามีต้องระวังนิดนึงก็คือว่าใน quarter สองเนี่ยเขามีปิด shutdown โรงงานไปประมาณสักสิบวัน นะครับซึ่งอันนี้มัน
อืม
อ่า ก็เป็นเช่นเดียวกับปีที่แล้วนะครับ ที่ปิด shutdown ใน quarter สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่ากำไรใน quarter สองเนี่ยโอเคยังดีต่อเนื่องจาก quarter หนึ่งแหละแต่ว่ามันก็น่าจะ drop Q on Q นะครับแต่ดีแต่ year on year เนี่ยน่าจะโตแน่นอน นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็น
ครับ
sentiment เชิงบวกได้ นะครับ
อืมแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมาจริงๆคือขึ้นไปเฉียดเฉียด target price เรานะนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาอยู่ที่บริเวณประมาณยี่สิบบาทนะครับเลยทำให้เราคิดว่าหลักการปรับตัวลงมารอบนี้เนี่ยรวมถึงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น
ครับ
Lockdown play เนี่ยปรับตัวลงมาทั้งปรับตัวลงมาเยอะอะเราก็คิดว่าในช่วงนี้ถ้าจะหาหุ้นตัวหนึ่งในการดาวได้นะครับแล้วก็งบไตรมาสสองก็บอกว่าไม่ได้แย่นะครับแล้วก็จะเปิดตัวในสาม สี่แล้วก็ปีหน้าเนี่ยมีการขยายกำลังการผลิตไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็เลยมองว่าเป็นตัว UTP นะครับโอเคทันทิ้งท้ายนิดนึงครับเรา คือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับราคาหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยก็ชนไปพอสมควรแล้วแล้วก็เหลือ เค ซี อี ตัวเดียวเนี่ยท่านคิดว่าแบบมันมีโอกาสในการแบบมี potential upside อีกไหมว่าไตรมาสสองมันจะแบบทำเซอร์ไพรส์แล้วก็ต้องมีการปรับขึ้นมาอีกครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า sentiment ดีแล้วก็หุ้นดีอยู่ earning growth ดีอยู่แต่ก็ราคาเริ่มแบบเริ่มลอยแล้วครับแนะนำกับลงทุนยังไงดีครับ
อืมแล้วถามว่ามันจะออกมา beat ไหมก็ก็เป็นไปได้นะครับแต่ผมคิดว่า อ่า คือส่วนใหญ่ consensus ปรับ earning forecast กันขึ้นมาเกือบหมดแล้วนะครับรวมทั้งเราด้วยที่ปรับขึ้นเป็นแปดสิบบาท ผมคิดว่าถึง beat ก็ไม่น่าเยอะนะครับคือถ้า มองว่าหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้ถ้าสมมุติขึ้นไปเกิน target price สมมติ เค ซี อี ทะลุแปดสิบ นะอ่าซึ่งเป็น สอง เอส ดี ถ้าดู valuation สอง เอส ดี นะครับหรือว่าสมมติ HANA target price เราอยู่หกสิบสามบาทแต่ว่าถ้า สอง เอส ดี มันจะอยู่เจ็ดสิบนะครับถ้าขึ้นไปเกินเจ็ดสิบอะไรเงี้ยผมว่า take profit ออกมาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าโอเคหุ้นมันดีจริง outlook มันดีจริงแต่ผมว่าระหว่างทางยังไงมันต้องมันน่าจะต้องมี correct อยู่แล้วครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณทางคุณทันมากครับ
ครับผมครับ